พอพอเข้าสู่โหมดต่างโลกเข้าสู่โหมดพระเอกต่างโลกก็นั่นแหละไอ้เหี้ยกลายเป็นคน
เก่ง
มึง
แก่เลย
เก่งเกิน
มึงไม่อยากเห็นมึงอยากเห็น มึงอยากเห็นไอ้ฟิล์มบินนะเนี่ยถ้าถ้าอยากเห็นไอ้ฟิล์มบินกูจะเปิดนี่
อุ้ยพี่รู้ได้ไงน้องรู้ได้ไงพี่ชอบตัวนั้น
ฟิล์มไม่ได้อัดคลิป
แพะแพะอู้
โอ้โห
โอ้
ไม่ดู
ไงดี
เอาไปยัดใส่กับเทปทัดเลยไป
เจ็บเจ็บ ถ้ามึงบอกว่า
จะถามว่ามันสนุกไหมก็ไม่เต็ม
มึงเอาอาร์นอสลงไปเทปแอคด้วยเลยอย่างนั้นนะ
ได้ได้ได้
เออไอ้เฮียแอคไอ้เฮียอาร์นอตแอคจัด
อุ้ยนี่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 
ไม่ชอบแค่อนิเมะไอ้สัตว์ไม่ได้ชอบแนว
อันนี้มึงจะขวาง
ไหน search ดิ
มันคืออะไรวะ
มึงจะขวางนี่นี่
มันคืออะไรอะ
ไหนไหนกูอยากเห็น
เออแต่มันก็สวยแหละเอาจริงเฮ้ยมันก็โอ้โหดีพอๆเชนซอเลยนะ
แต่แต่หลังๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตู ทีม
ทำไมเป็น
ทีม
เดี๋ยวเดี๋ยวชัดจัด
กูยังชมไม่
ทำไมกันดั้มกูดึง
กูว่าเขาเรื่องมุมกล้องแย่เว้ย
อ้าวออก
ฮัลโหลไม่ได้เล่นเกมไอ้สัตว์มุมกล้องเกมจัดไอ้เหี้ย
เข้ามาพูดอะไรไม่รู้ออก นางเอกอ่ะมันมันเป็นผู้ชายที่มาอยู่ในร่าง
นี่คือผู้ชายเว้ยที่มาอยู่ในร่างผู้หญิงต่างโลกเว้ยแล้ว